สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของ Rabbit ทุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันในคลิปนี้พี่ต่ายจะมาว่าด้วยเรื่องของไอเทมที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย มีปัญหาผิวบอบบาง คือใช้อะไรก็แบบ อืม จะระคายเคืองหรือเปล่า จะแพ้ง่ายหรือเปล่านะคะ วันนี้พี่ต่ายจะมาพูดถึงเจลทำความสะอาดผิวหน้าที่เป็นสูตรออร์แกนิกทุกคน ตัวนี้เขาเป็นสูตรออร์แกนิก คือสารสกัดหลักๆของเขาคือมาจากธรรมชาติ ก็คือเป็นละมุน เป็นเจลทำความสะอาดผิวหน้าของละมุนนะคะ สารสกัดหลักของเขาก็คือตัวที่เป็นว่านหางจระเข้เหมือนเรารู้อยู่แล้วเนาะ ว่านหางจระเข้เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของผิวนุ่ม แล้วก็ผิวมีความแบบผิวมีความชุ่มชื่น รักษาสมดุลของผิวได้แบบดีมาก เจลล้างหน้าของละมุนหลอดนี้นะคะเขาจะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย หรือว่าผิวบอบบางนะคะ เมื่อเราใช้เป็นประจำเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการลดผดผื่น ลดการเกิดสิวซ้ำๆซักๆได้แบบดีมาก หรือแม้แต่คนที่มีปัญหาพวกรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวอะค่ะ เจลล้างหน้าของละมุนตัวนี้ตอบโจทย์เลย คือเขาเป็นเจลที่ค่อนข้างมีความเข้มข้น มีความเข้มข้นเวลาที่เราใช้ล้างหน้าเราไม่ได้ใช้เยอะเลย วิธีการใช้ก็คือทำความสะอาดผิวหน้าในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเป็นประจำนี่แหละ แต่จะบอกว่าเวลาที่เราล้างหน้าออกผิวยังผิวยังมีความชุ่มชื่น ผิวไม่สูญเสียสมดุลเลยนะ ผิวไม่แห้งตึง ผิวไม่แห้งเอี๊ยดเลย ต่ายบอกเลยว่าใครที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวบอบบางเนี่ย เจลล้างหน้าของละมุนตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ด้วยความที่เขาเป็นสูตรแบบสูตรออร์แกนิก แต่ของละมุนเขาไม่ได้มีแค่เจลทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เขามีตัวที่เป็นสบู่ก้อนด้วย เป็นสบู่ก้อนที่เหมือนทำความสะอาดทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย แต่ถ้าให้พี่ต่ายแนะนำพี่ต่ายว่าเหมาะมากๆสำหรับทำความสะอาดผิวกายนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีสารสกัดที่มาจากธรรมชาติเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกขมิ้น พวกไพล พวกเลมอน แล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยนะคะ ตัวนี้จะตอบโจทย์สำหรับคนที่มีสิว มีผดผื่นตามแผ่นหลัง อย่างตัวพี่ต่ายเองเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่แบบ มีสิวที่หลังอยู่เรื่อยๆ เป็นๆหายๆ เป็นๆหายๆนะคะ เวลาที่บางทีอากาศมันร้อนมากๆอะทุกคน แล้วเหงื่อมันออกอะ บางทีเราใส่เสื้อที่แบบรัดรูปหน่อยแล้วมันเจอกับอากาศร้อน บางทีมันจะมีเหงื่อมีอะไรออก แล้วมันจะทำให้แผ่นหลังเราเกิดพวกสิวหรือว่าผดผื่นได้แบบง่ายมาก ที่เรามีปัญหาพวกสิวหรือว่าผดผื่นเนี่ย แนะนำตัวนี้ของละมุนเลยนะคะ เวลาที่เราแกะกล่องออกมา เขาก็จะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ จะมีตาข่ายให้ด้วย จะมีตาข่ายแล้วก็นี่เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูสบู่เขา สบู่นางมีความเก๋ มีความแบบเป็นน้ำผึ้ง เวลาจะใช้ก็เอาใส่ในฟอง แล้วก็ไปตีฟองโฟมนะคะ ก็ไม่ได้ใช้เยอะ ไม่ได้เปลืองอะไรมากมายนะคะ อาจจะแนะนำอีกนิดนึง ถ้าเป็นของละมุนใช่ไหมคะ เริ่มแรกเดิมทีที่พี่ต่ายใช้ พี่ต่ายจะใช้ตัวนี้นะ เขาจะเป็นโลชั่น บำรุงผิวของละมุนเป็นโลชั่นที่ช่วยปรับผิวให้ดูขาวขึ้น ดูกระจ่างใสขึ้น หรือแม้แต่ใครที่อ่าเหมือนที่พี่ต่ายบอกชอบมีพวกสิวผดสิวผื่นมีพวกผดผื่นตามแผ่นหลังเนี่ยทาหนาๆไปเลยจะช่วยลดอาการเกิดผดผื่นได้ด้วยสารสกัดหลักของเขาก็คือจะมีความเป็นธรรมชาตินี่แหละเวลาทาก็ทาได้ทั้งแบบทั้งตัวเลยทุกคน เนี่ยทาอยู่เนี่ยโลชั่นของเขามีความแบบ มีความละมุนโลชั่นนางมีความละมุนแบบสมชื่อมากๆเลยนะคะทาเป็นประจำนะบอกเลยผิวจะค่อยๆใสขึ้นผิวจะกระจ่างใสขึ้นแล้วผิวมันจะมีความแบบชุ่มชื่นมากใช้ดีใช้ดีอันเนี้ยแนะนำเลยนะคะอย่างแบรนด์ของละมุนเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นแบรนด์ที่เน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกเป็นธรรมชาติคือพื้นฐานเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วไงเวลาที่เราใช้อะไรที่ไม่ว่าจะเป็นโลชั่นที่เป็นเกี่ยวกับธรรมชาติหรือว่าสูตรพอกหน้าที่เกี่ยวกับธรรมชาติเวลาที่เราใช้เราจะรู้สึกว่าปลอดภัยรู้สึกอุ่นใจเป็นเหมือนกันไหมแต่พี่ต่ายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเออเอาแบบสารสกัดจากธรรมชาติมาเนี่ยเทใจให้แบบจุกๆไปเลยนะคะอ่ะแล้วก็สำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหาแบบผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวบอบบางนะคะหรือว่าชอบอะไรที่มีความเป็นธรรมชาติเนี่ยแนะนำเลยของละมุนเขาจะมีขายที่เพจของละมุนนะคะก็เข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปสอบถามกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้พี่ต่ายไปแล้วนะคะเดี๋ยวมีอะไรดีๆมีอะไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับสาวๆของพี่ต่ายหลายๆคนเดี๋ยวพี่ต่ายจะมาทำคลิปบอกต่ออีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนกดเลยกดเลยพี่ต่ายจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ